สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านกุดกระสูอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องกับพ่อสวนครับพี่น้องเพิ่นจะมาเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อ สวนกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อแนะนำบ้านครับ
นี่ พ่อสวนครับอยู่กุดกระสูครับตำบลเก้ากอยหน้ากลางหนองบัวลำพูเฮาครับ
ครับพ่อจะมาเปิดจักตัวครับพ่อมื้อนี้
มื้อนี้ว่าจะเปิดคุ้ยแม่นางทอง2ตัวครับ
อ๋อครับพ่อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเลยครับ
085
085
752
752
9519
9519 95
9519
9519เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องกับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับพี่น้องมองพื้นที่เพิ่นเลี้ยงโอ้ดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อสวนเพิ่น
ครับ
จะเปิดราคาควาย
ครับ ว่าเจ้าของบ่สำบายแล้วจะเปิดออกขายออก
สอง อ๋อบ่สำบายเนาะเลี้ยงมาโดนแล้วบ่พ่อ
เลี้ยงมาโดนแล้วครับ
เลี้ยงมาโดนเนาะ
ตัวนี้ก็ได้2 ปีแล้ว
เลี้ยงมาโดนแล้วครับพี่น้องก็เลยมาเปิดให้
ครับ
พ่อสวนครับพี่น้องเป็นแม่ดอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ดอนนี่ เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
แม่ดอนนี่เป็นลูกของโซ่กุลครับ
ลูกของโซ่กุลเนาะ
โซ่กุลคุ้ยเผือกอยู่ขอนแก่นครับ
มีใบบ่ครับพ่อนี่
มีครับมีใบมีหลอด
แม่นี่เพิ่นมีใบมีหลอดแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อมีใบเนาะ
ไป ทับมาแล้วครับนี่ทับโค้มตัวของพายเงิน
ครับ อ๋ออันในท้องเพิ่นเป็นของพายเงินบ่พ่อ
ครับ
มีใบคือกันบ่พ่อ
ครับ ใบมันนี่ เขามันเบิดจะได้ไปเอามาไว้อยู่
โอ้
เพราะว่าเขาทับแล้วใบเขาของเขาเบิดเขาเลยไปเฮ็ดมาใหม่จะค่อยโทรมาเอาเขาว่า
โอ้จังค่อยมาไปเอาเนาะ
ครับ
ครับ
มันบ่ไกล
ถ้าผู้ใดสนใจก็จังโทร มาถามพ่อแล้วก็จังไปเอามาเนาะ
ครับแต่ว่าใบของพ่อมันนั่นมีอยู่ลูกโซ่กุล
ครับใน อ๋อครับ
ใบหลอดมี
ใบหลอดมีของหวานเป็น ลูกโซ่กุลแม่นบ่พ่อ
ลูกโซ่กุล
ลูกโซ่กุลครับพี่น้อง
ครับ
พ่อเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
ก็เปิดไว้15ครับต่อรองได้ครับ
อ๋อ15ต่อรองได้เนาะ
ครับ
เป็นควายดอนควายเผือกครับพี่น้อง
ครับ
มีใบมีเอกสารครับพี่น้อง
ขันอยู่ภายในจังหวัดนี่ส่งฟรีครับ
ภายในจังหวัดหนองบัวเฮาส่งฟรีเนาะ
ครับ
ครับ
ครับบ่มีครับมีอยู่ดังนิดนึง
มีอยู่ด่างเนาะกาเพิ่นเนาะ
ครับ มีบ่มีตำหนิ
ครับ บ่มีตำหนิครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้องกำลังสิเข้า2 เดือนครับ
เข้า2 เดือนรับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รับประกันท้องครับพี่น้องครับมาเบิงอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้องเบิงโอ้มีขวัญ
ขวนสองทาง
สองทางสองดอกงามเลยครับพี่น้อง
ขวนคัดดอกไม้ก็มี
ครับขวัญขัดดอกไม้ก็มีบ่พ่อ
ครับ
ครับใช่
มีข้างหนึ่งนี่
อ๋อ ครับ
แล้วก็ขวน
ยุ่งได้พอ
พี่ครับ
ควรทัดดอกไม้
นี่ครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนั้นมีบ่พอ
บ่ครับ
มีด้านเดียวเนาะ
ครับ
ครับมีด้านเดียวครับเบิงโอ้งามครับมีกาแต่อยู่ดังครับพี่น้อง แต่ลำตัวนี่บ่มีเลยครับพี่น้อง
ครับก็เดินสนามมาแล้ว2
มี
สนามครับ
เดินสนามอยู่ใส่ครับพ่อ
มีเดินสนามอยู่จังหวัดหนองบัวครับอยู่หน้าคำให้
อ๋ออยู่หน้าคำให้ได้ที่ใดพ่อ
ได้อันดับ6ครับติด1 ใน 10
อ๋อได้ระดับ6ติด1 ใน 10เนาะ
ครับ
สุดยอดเลยมันบ่พ่อ
แล้วก็มากุนกีได้อันดับ3
ครับ ได้ระดับ3
ครับได้ถ้วยรางวัลได้ใบประกาศพร้อมเบิด
อ๋อ
มีรางวัล
แต่ว่าบ่ได้เอาใบมามื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับอยู่เฮียนมีเบิดครับมาตรวจกันเลย
ก็มีเบิดครับพี่น้องก็สนใจอยากได้ก็จังโทรสอบถามพ่อเขามาครับพี่น้องมีครบเบิดครับมีใบครับ เบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งครับเล็บสวยครับเล็บน้อยกอดดีครับมีขวัญครับพี่น้อง มีขวัญหาบเงินหาบทองโอ้ผิวสวยครับพี่น้องบ่มีกาเลย ลำตัวใหญ่หนาครับพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรกบ่พ่อ
ครับ
แม่สาวท้องแรกครับพี่น้องเอาหมุน มาพี่เดี๋ยวพ่อหมุนให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง บันท้ายครับ ความสูงเพิ่นอยู่เท่าใดครับพ่อ
ครับประกันไว้28ครับแต่ว่าวัดว่าหันได้29
รับประกันไว้ 29รับประกันไว้28เนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง ครับนมสีเต้าครับพี่น้อง เอาหางใหญ่หางสวยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีครับ เบื้องหลังครับพี่น้องเบื้องแผ่นหลังครับโอ้งามครับแม่นี่เป็นควายดอนควายเผือกเป็นแม่สาวลูกสาวโชกุนบ่พ่อ
ครับ
ลูกสาวโชกุนครับมีเอกสารครบครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำพ่อครับพี่น้อง ลำตัวดีครับพี่น้องลำตัวสวยหนังหนาดีแข้งขาใหญ่ดีครับเบิ่งโอ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วก็ จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องน้ำพอสวนเนาะ
ครับ
อยู่หน้า อยู่สวนครับพี่น้องกับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องอยากมาชมตัวจริงกับมาเบิ่งน้ำพอครับ ครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวที่สองมีซื้อแล้วบ่พ่อ
ครับน้องหนูลิงครับซื้อหนูลิง
น้องหนูลิงเนาะ น้องหนูลิงเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เป็นติดโมลาเหลือโมลาอยู่ 30% นี่แหละครับ
อ๋อครับพี่น้องเป็น
ผิวกับขนเป็นโมลาอยู่
ผิวกับขนเป็นโมลาเป็นสีดำออกโมลาอยู่เนาะ
ครับ ตากับบ่แต้มกับบ่ทันได้มีหรอกแต่ว่าขามีไทยแล้ว
ครับขาไทยออกไทยแล้วเนาะ
ครับ
ครับมีกำไลหน้าหลังครับพี่น้องเป็นโมลาผสมครับพี่น้อง
ครับ
ความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดครับพ่อ
มัน131ประกัน130แล้วครับ
อ๋อครับพี่น้องสถานะในท้องเพิ่นท้องแล้วบ่พ่อ
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วเนาะ
ท้องครับเด่นผู้แพง
เด่นผู้แพงนี่มีใบมีเอกสารบ่พ่อ
ครับมีครบเบิดครับ
มีครบเบิดเนาะ
ของ
แต่
ของอัน ดาบย่งครับ
อ๋อครับ ใบอยู่ที่บ้านเนาะ
ครับ
บ่ได้เอามาครับพี่น้องถ้าสนใจก็จัง มาเบิงมาชมน้ำพ่อครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มีใบไปน้ำครับพี่น้องมีใบรับประกันครับพี่น้องแม่นบ่พ่อ
ครับ ใบทับมีครบเบิดครับ
มีครบรับประกันเนาะ
ครับ
ครับ สถานะในท้องเพิ่นก็ รับประกันเนาะ
4 เดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนรับประกันท้องอีกแม่นบ่พ่อ
ครับ
รับประกันท้องครับพี่น้อง
โค้มโตครับโค้มโตมา
ครับ โค้ มตัวเนาะ โค้มตัวเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งลำตัวครับพี่น้อง แม่นี่เปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
เปิดไว้87ครับ
87ครับพี่น้อง
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับพี่น้อง87ต่อรองได้ในเขตหนองบัวส่งฟรีคือเก่าบ่พ่อ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับพี่น้องในเขตหนองบัวเฮาครับพี่น้อง นอกสถานที่ก็จังคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องมาเบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นครับสำหรับแม่สายโมลาครับพี่น้องครับเบิ่งลำโตโอ้งามครับพี่น้องสวยเป็นแม่นางท้องแรกแม่นบ่พ่อ
ท้องแรกคือกันครับ
เป็นแม่นางท้องแรกครับ หางเพิ่นอยากเป็น
ครับ
ง้อหน่อยนึงเนาะพ่อเนาะ
มีตำหนินิดนึงหางแม่เหยียบ
มี แม่เหยียบแต่น้อยบ่พ่อ
ครับ
แม่เหยียบแต่น้อยก็ถ้าเฮาอยากเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ก็ บ่เป็นหยังครับพี่น้องก็ต่อรองเขามาหาพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ต่อรองเขามาครับพี่น้องก็หางเพิ่นก็บ่เป็นปัญหาครับ นมซีเต้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนมซีเต้าครับพี่น้องนมน้อยๆงามๆครับ
นมสีเต่า
ท้ายดีครับพี่น้องท้ายใหญ่หลังใหญ่หลังหนาครับพี่น้องสำหรับแม่
ติงลูกติง
สาวท้องแรกครับ เป็นสายโมล่าเบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้อง ขาบักใหญ่ครับพี่น้องขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่ดูกดีครับตัวนี้
ครับพี่น้องครับเบิ่งลำโตสวยเบิ่งด้านหน้าครับมีขวัญสองทางเขาเปิดดีหัวโหนกหัวโน้นดีครับพี่น้อง กินยาดีเห็นบ่พ่อ
โอ้กินยาดีเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเนาะหูเนาะแม่นี่ครับพี่น้องครับหูเบิ่งครับพี่น้องมีตำหนิอยู่หม่องเดียวครับอยู่หางครับพี่น้อง
ครับ
ก็อยากได้ไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกก็ จังโทรต่อรองเขามาหาพ่อครับพี่น้อง บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกเนี่ยพ่อ
ครับ085
085
752
752
9519
9519เนาะ
9519
9519ครับพี่น้องก็มาเบิงมาชมเอาตัวจริงน้ำ พ่อสวนก็ได้ครับพี่น้องอยู่บ้าน
กุดกระสู
กุดกระสูอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับพี่น้องโอ้เป็นแม่นางท้องแรกได้4 เดือนแล้วครับพี่น้อง รับประกันท้องครับรับประกันท้องทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เปิดแม่นาง2ตัวครับพี่น้องตัวหนึ่งควายเผือกตัวหนึ่งควายสายโมลาครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อครับพี่น้อง ย่างไปพุ่นเลยพ่อถ้าย่างถ้าเดินพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
ติงลูกติง
ครับ ครับ ครับเอาเดินมาพี่เลยพ่อ ครับครับ
หนังหนาขาใหญ่เพิ่น
ครับดึงขึ้นมาอีกเลยพ่อดึงมาอีก ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม